กรมการค้าภายในหรือ DIT เดินหน้าลดค่าครองชีพช่วงกินเจ ‘อิ่มบุญ แบบสบายกระเป๋า’ พร้อมขานรับคนละครึ่งพลัส กระตุ้นเศรษฐกิจรากฐาน ไปเมื่อวันที่ 22 ตุลาคม 2568 ที่ผ่านมาค่ะ โดยมีนายวิทยากรมณีเนตร อธิบดีกรมการค้าภายใน ได้รับมอบหมายให้นายกรนิจ โนนจุ้ย รองอธิการบดีกรมการค้าภายใน ติดตามสถานการณ์การจับจ่ายใช้สอยของประชาชนณตลาดยิ่งเจริญ สำหรับเทศกาลกินเจในปีนี้ DIT ได้จัดกิจกรรมมหกรรมสินค้าลดราคาสินค้า เทศกาลกินเจ ‘อิ่มบุญราคาประหยัด ลดราคาควบคุม ทั้งวัตถุดิบอาหารเจ ซอสปรุงรส อาหารสำเร็จรูป เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ อาหารแห่งอนาคต และอาหารสดปรุงสำเร็จ พร้อมเชื่อมโยงผักปลอดภัยจากเกษตรกรโดยตรงเข้าสู่ตลาด จำหน่ายในราคาประหยัดอย่างต่อเนื่องตลอดเทศกาล โดยมีพันธมิตรกว่า 97 ราย ทั้งจากห้างค้าส่ง ค้าปลีก ตลาดสด ตลาดกลาง และผู้ประกอบการรายย่อยเข้าร่วม สามารถลดราคาสินค้าได้สูงสุดถึง 56% นอกจากนี้สำนักงานพาณิชย์จังหวัดทั่วประเทศลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์การจำหน่ายสินค้าอย่างใกล้ชิด ตรวจสอบการแสดงป้ายราคาสินค้าอย่างชัดเจน เพื่อให้ประชาชนได้รับความเป็นธรรม และสามารถเปรียบเทียบราคาได้อย่างโปร่งใส โดยการลงพื้นที่ตรวจสอบตลาดยิ่งเจริญในกรุงเทพมหานคร พบว่าประชาชนให้การตอบรับกิจกรรมลดราคากันอย่างคึกคักกันเลยทีเดียวล่ะค่ะ
ครับกรมการค้าภายในนะครับตามข้อสั่งการของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับท่านสุปจีสุธรรมพันธ์นะครับก็ได้มอบหมายให้กรมการค้าภายในเนี่ยได้มีการติดตามสถานการณ์การซื้อขายสินค้าและวัตถุดิบเจตั้งแต่ก่อนเทศกาลกินเจนะครับตั้งแต่ช่วงล้างท้องตั้งแต่วันที่ 19 นะครับซึ่งกระทรวงพาณิชย์เองทั้งในส่วนของกรมการค้าภายในและสำนักงานพาณิชย์จังหวัดทั่วประเทศนะครับได้มีการสั่งการให้มีการติดตาม นะครับสถานการณ์การรับซื้อราคาการติดป้ายนะครับรวมถึงการชั่งตวงวัดต่างๆซึ่งที่ผ่านมาตลอด 3 วันที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยยังไม่พบการกระทำผิดใดๆนะครับซึ่ง ตรงนี้เนี่ยทางเราก็ขอบคุณนะครับทางสมาคมตลาดสดและสมาคมตลาดกลางนะครับในการกำชับให้ตลาดสดและตลาดกลางทั่วประเทศนะครับ มีการติดป้ายนะครับแล้วก็แสดงราคาและรวมถึงการทำโปรโมชั่นต่างๆนะครับซึ่ง สอดคล้องกับโครงการของกระทรวงพาณิชย์นะครับในเทศกาลกินเจที่ท่านรัฐมนตรีได้เปิดตัวไปนะครับก็คือเราร่วมกับพันธมิตร 97 รายนะครับมากกว่า 50,000 สาขาทั่วประเทศเนี่ยจัดกิจกรรมลดราคาใน 3 กลุ่ม กลุ่มแรกก็เป็นกลุ่มผู้ผลิตห้างค้าส่งค้าปลีกนะครับกลุ่มที่ 2 ก็จะเป็นกลุ่มของตลาดสดตลาดกลางในการลดราคาสินค้าผักนะครับแล้วก็เมนูประหยัดนะครับ 30-40 บาทและสุดท้ายก็คือกลุ่ม นวัตกรรมอาหาร Future Food นะครับซึ่ง วันนี้นะครับเป็นส่วนหนึ่งของ ช่วง 9 วันของเทศกาลกินเจนะครับท่านรัฐมนตรีได้สั่งการให้กรมค้าภายในเนี่ยได้มาติดตามโครงการที่ได้ kick off ไปนะครับซึ่งก็พบว่า ตลาดสดอย่างยิ่งเจริญนะครับเป็นตลาดที่มีการจัดเมนูราคาประหยัด 30-40 บาทนะครับ3จานร้อยนะครับมาตลอดทุกปีและปีนี้ก็ไม่ได้มีการเพิ่มราคาอย่างใดนะครับผู้บริหารทางตลาดเองก็ให้ความร่วมมือในการเพิ่มนะครับแผงค้าสำหรับโครงการนี้นะครับจัดเมนู3จานร้อยเนี่ยจะเห็นว่า ผู้คนที่มาจับจ่ายใช้สอยเป็นประชาชนที่มีการติดตามแล้วก็เข้ามาซื้อขายสินค้าเนี่ยอยู่ประจำทุกปีแล้วก็เป็นลูกค้าประจำแล้วก็ได้พูดเป็นเสียงเดียวกันครับว่า ทุกปีเนี่ยราคาก็ยังคงเดิมนะครับซึ่งสอดคล้องกับการติดตามวัตถุดิบเจในตลาดไม่ใช่แค่ตลาดยิ่งเจริญอย่างเดียวทุกตลาดทั่วประเทศนะครับจากการติดตามพบว่า วัตถุดิบเจที่สำคัญ2อย่างนะครับเริ่มจากผักเนี่ย ผักที่ใช้วัตถุดิบเจนะครับไม่ว่าจะเป็น ตัวของ กะหล่ำปีนะครับแล้วก็หัวไชเท้าผักกาดแล้วก็แครอทพวกนี้นะครับราคาปรับลดลงจากปีที่ผ่านมานะครับจากการติดตามได้สอบถามจากแม่ค้าทุกท่านเนี่ยก็ได้รับทราบว่าปีนี้ราคาลงมานะครับส่วนผักที่มีราคาขึ้นนะครับอย่างเช่นคะน้าหรือผักใบอื่นๆจะมีแค่คะน้าอย่างเดียวนะครับที่มี คะน้ากับกวางตุ้งที่ราคาขึ้นก็เนื่องจากสภาพอากาศฝนนะครับที่ตกชุกในช่วงนี้ทำให้การเก็บเกี่ยวของพี่น้องเกษตรกรลดลงนะครับผลผลิตเข้าน้อยลงแต่ถ้าเทียบกับปีที่ผ่านมาอัตราการขึ้นเนี่ยถือว่าน้อยลงมากเนื่องจากปีนี้โชคดีครับไม่ได้รับความเสียหายพื้นที่ผลิตเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกาญจนบุรีอาจจะเสียหายแต่มีสินค้าผักทดแทนจากสุพรรณบุรีทำให้ปีนี้ supply ของผักเนี่ยถือว่าเข้าสู่ตลาด ค่อนข้างเป็นปกติแต่อาจจะทำให้มีปรับขึ้นบ้างในส่วนของผักใบซึ่ง ขอเรียนครับว่าผักใบที่ใช้ ในวัตถุดิบเจเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยไม่ใช่เป็น คะน้ากับกวางตุ้งแต่จะเป็นอย่างที่นำเรียนเมื่อสักครู่ผักกาดขาวกะหล่ำแครอทนะครับซึ่งตัวนี้วัตถุดิบเจหลักเนี่ยจะลดลงนะครับส่วนอีกประเภทหนึ่งวัตถุดิบที่ใช้สำหรับเจไม่ว่าจะเป็น หมี่ซั่วนะครับปีนี้ ทุกตลาดตรงกันนะครับว่าลดลงค่อนข้างมากเนื่องจากวัตถุดิบแป้งเนี่ยมีราคาลดลงจากปีก่อนนะครับแล้วก็ตัวถึงเห็ดหอมนะครับ หรือฟองเต้าหู้ต่างๆตรงนี้เนี่ยราคาคงที่นะครับแต่ที่ราคาลดลงอย่างที่มีนัยสำคัญก็จะเป็น ตัวของหมี่ซั่วนะครับซึ่งก็ถือว่าภาพรวมเนี่ยวัตถุดิบที่ลดลงทำให้1นะครับ พ่อค้าแม่ขายเนี่ยสามารถขายของได้มากขึ้นนะครับความคึกคักของตลาดภาพรวมตอนนี้ก็ถือว่าไปได้นะครับอาจจะ มีบางช่วงที่อาจจะมีคนน้อยบ้างแต่ภาพรวมถือว่าเป็นกิจกรรมที่มีประชาชนให้ความสนใจอยู่นะครับแล้วก็มีการซื้อขายอย่างคึกคักโดยเฉพาะตลาดยิ่งเจริญนะครับก็มีการคึกคักนะครับแม่ค้าขายตั้งแต่ตี 5นะครับจนถึงตอนนี้ก็มีการเติมของอยู่เรื่อยๆนะครับภาพรวมนะครับอีกคำถามหนึ่งที่เจอบ่อยก็คือว่าปีนี้วัตถุดิบผัก มีราคาลดลงแล้วเนี่ยเกษตรกรมีรายได้ลดลงหรือไม่นะครับซึ่งอย่างที่นำเรียนครับว่าปีนี้ผลผลิตไม่ได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมนะครับเพราะฉะนั้นผลผลิตนะครับที่ได้เนี่ยก็จะมี productivity ที่สูง นะครับราคาที่เกษตรกรได้อาจจะลดลงแต่เมื่อเทียบกับผลผลิตที่มากขึ้นแล้วเนี่ยทำให้รายได้ก็ถือว่าปีนี้ได้มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าปีนี้นะครับเป็นปีทองของพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกผัก นะครับอีกอันนึงก็เป็นปีทองของผู้ค้านะครับซึ่งสามารถมีวัตถุดิบที่ถูกลงมาจำหน่ายให้กับประชาชนนะครับที่สำคัญที่สุดครับเป็นผลดีต่อประชาชนนะครับที่จะได้บริโภคสินค้าในราคาที่ประหยัดและเป็นธรรมนะครับซึ่งวันนี้เนี่ย ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับท่านสุปจีเนี่ยได้ความสำคัญกับไม่ใช่แค่วัตถุดิบนะครับแต่เป็นเรื่องสินค้านวัตกรรม future food ต่างๆซึ่งในการจัดงาน Kick Off กิจกรรมเจเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับก็ได้มีการนำเสนอสินค้าที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นผำนะครับเป็นวัตถุดิบ ที่เกษตรกรเนี่ยสามารถปลูกและเพิ่มมูลค่าได้นำมาเป็นผำมัทฉะหรือผำประกอบวัตถุดิบอาหารต่างๆซึ่งก็ถือว่าทางกระทรวงพาณิชย์โดยกรมค้าภายในก็จะนำนะครับ กิจกรรมเหล่านี้มาต่อยอดในกิจกรรมต่อๆไปนะครับเพื่อให้มั่นใจครับว่าเกษตรกรเนี่ยจะมีรายได้มากขึ้นครับผม
จากการติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับของกระทรวงพาณิชย์นะครับโดยกรมการค้าภายในนะครับก็อย่างที่เห็นครับตอนนี้ก็ภาพรวมก็ดีทั้งผู้ขายทั้งฝั่งเกษตรกรนะครับแล้วก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับก็ให้มาอิ่มบุญอิ่มใจกับเทศกาลเจปีนี้ครับไม่ทันปีนี้เราไม่รู้ปีไหนแล้วเนาะเพราะว่าสินค้าราคาดีทุกอย่างนะครับขอบคุณครับถ้าจากภาพรวมจากการติดตามเนี่ยก็คือทยอยดีขึ้นเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยเทศกาลเจมันตรงกับการเข้าพรรษาพอดีแล้วก็เป็นช่วงปลายเดือนต้นเดือนอันนี้มาช่วงปลายเดือนแล้วมันก็อาจจะชะลอหน่อยครับแต่ว่ายอดตั้งแต่วันแรกที่หลังจากการล้างท้องเนี่ยขึ้นทุกวันแล้วเริ่มดีแล้วมีความตื่นตัวมากเลยครับมาลานจอดรถเต็มที่ธนาคารกรุงไทยคนล้นมาเลยเราต้องอำนวยความสะดวกให้ก็เลยคาดการณ์ว่ามาตรการนี้น่าจะเป็นการทำที่ถูกต้องของรัฐบาลนะครับแล้วก็หวังว่าจะให้มันมีพายุส่งต่อกันไปยาวๆถึงสิ้นปีถ้าในภาพรวมผมว่ามันดีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าอย่าง รอบที่แล้วเนี่ยก็เห็นชัดว่าได้นะครับแล้วก็ฝั่ง ข้อดีก็คือว่าฝั่งร้านค้าของทางตลาดก็มีการตื่นตัวไปจดทะเบียนทำกันค่อนข้างเยอะผมก็เลยเชื่อว่ามันน่าจะส่งเสริมได้ดีมากๆ
กรมค้าภายในนะครับก็ขานรับนโยบายของรัฐบาลคนละครึ่งนะครับในเรื่องของการประชาสัมพันธ์นะครับร้านค้าในการส่งเสริมโดยเฉพาะร้านธงฟ้าที่เข้าร่วมนะครับก็ตอนนี้มีมากกว่า 80,000 ร้านค้าแล้วนะครับซึ่งก็จะมีการประชาสัมพันธ์ต่อเนื่องส่วนในตลาดสดนะครับในตลาดกลางที่เราส่งเสริมอยู่เนี่ยเราก็ได้มีการหารือกับผู้บริหารตลาดอย่างที่ทางคุณแบงค์ได้นำเสนอไปนะครับว่า กิจกรรมเหล่านี้เราเอาบทเรียนจากช่วงที่ผ่านมานะครับว่าตอนนี้มันทำผู้ค้าเนี่ยเราทราบว่ามีการลงทะเบียนมากขึ้นเนี่ยตอนนี้มันสิ่งที่จะเกิดคือการแข่งขันของแผงค้ากันเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะร่วมกับตลาดนะครับในการติดตามนะครับติดตามเรื่องของการซื้อขายนะครับสถานการณ์แล้วก็รวบรวมปัญหาต่างๆซึ่งตอนนี้เมื่อมีร้านมีการแข่งขันกันแล้วจากที่เห็นเนี่ย มันก็จะเป็นผลดีต่อผู้บริโภคนะครับก็จะไม่มีปัญหาครับว่าจะมีการขึ้นราคาแล้วมาคนละครึ่งไม่มีเนื่องจากแต่ละแผงเนี่ยแผงติดกันเนี่ยแข่งราคากันเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่กระทรวงพาณิชย์กรมการค้าภายในติดตามแล้วก็คอยติดตามโครงการนี้ก็คือสนับสนุนโครงการของรัฐบาลนะครับร่วมกับผู้บริหารตลาดในการติดป้ายราคารวมถึงการกำกับดูแลให้มีการซื้อขายให้เป็นธรรมนะครับผมจากการติดตามสอบถามนะครับตอนนี้ก็อย่างที่ทางผู้บริหารตลาดได้นำเรียนการสมัครของผู้ค้าเนี่ยค่อนข้างเยอะมากนะครับรวมถึงร้านธงฟ้าเองก็มีมากกว่า 80,000 ร้านค้าที่สมัครแล้วเนี่ยแสดงว่าเสียงตอบรับเนี่ยให้ความสนใจนะครับซึ่งตอนนี้ก็ทางกระทรวงพาณิชย์เองทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นการ ประชาสัมพันธ์นะครับและขอความร่วมมือกับ ผู้บริหารของตลาดเนี่ยในการร่วมมือกันในการประชาสัมพันธ์นะครับผมครับ ตอนนี้ขอนำเรียนครับว่าสต็อกสินค้าของผู้ประกอบการเนี่ย ของประเทศไทยเราเองเนี่ยมีการผลิตที่มีการเพียงพอแล้วมีการคาดการณ์ สำหรับปีใหม่อยู่แล้วนะครับจากการติดตามสถานการณ์เนี่ย ผู้ประกอบการทั้งรายเล็กรายใหญ่รายกลางเนี่ยมีการผลิตสินค้าเพิ่มขึ้นเพื่อรองรับเทศกาลปีใหม่อยู่แล้วซึ่งก็ถือว่าน่าจะเป็นผลดีซึ่งโครงการออกมาช่วงนี้พอดีนะครับก็จะทำให้เป็นผลดีคือผู้บริโภคเนี่ยมีสินค้าที่เพียงพอและผู้ประกอบการก็ได้ประโยชน์จากโครงการนี้เต็มที่ครับผม